สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในคัมภีร์อิสลามยุคแรกเริ่มจริง ๆ เนี่ยเขามองว่าโลกของเรามีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบถึงแก่นเลยครับจากหลักฐานและข้อมูลต่างๆ เพื่อหาคำตอบของเรื่องนี้กัน เอาละครับคำถามใหญ่ของเรื่องนี้เลยก็คือ โลกกลมหรือโลกแบนในมุมมองของอิสลามยุคแรก คือการหาคำตอบเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจความเชื่อดั้งเดิมแท้ๆเลย แล้วก็ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงได้มีการตีความที่เปลี่ยนไปในยุคปัจจุบัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูภาพรวมในประวัติศาสตร์กันก่อนนะครับ ตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ยในยุคก่อนอิสลาม ความเชื่อเรื่องโลกแบนนี่ถือเป็นเรื่องปกติมาก เป็นที่เข้าใจกันทั่วไปเลย ซึ่งมันก็ได้รับอิทธิพลมาจาก 2 แนวคิดหลักๆ เลยครับ 1 คือ geocentric model ที่เชื่อว่าโลกนี่แหละคือศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง และ 2 ก็คือ firmament model ที่มองว่าท้องฟ้าเป็นเหมือนโดมแข็งๆ ที่ครอบโลกเราเอาไว้อีกที จะเห็นว่ามันมีลำดับของมันอยู่นะครับ คือเริ่มตั้งแต่บทกวีโบราณเลย ที่เปรียบโลกไว้เหมือนกับพรมผืนใหญ่ แล้วมุมมองแบบนี้เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ และถูกใช้เป็นพื้นฐานในการตีความโองการอัลกุรอานในยุคแรกๆด้วย จนกระทั่งพอมาถึงช่วงศตวรรษที่ 9 นะครับ ความรู้จากฝั่งกรีกเรื่องโลกกลมถูกแปลและเผยแพร่ออกไป ทีนี้ล่ะครับ มันเลยเกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ แล้วก็นำไปสู่การพยายามตีความอัลกุรอานในรูปแบบใหม่ในที่สุด เอาละครับ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่หัวใจของเรื่องกันแล้ว นั่นก็คือหลักฐานจากตัวบทโดยตรงเลย การใช้คำศัพท์ต่างๆ ในอัลกุรอาน เพื่อบรรยายถึงโลก ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ยนะครับ เขาชี้เลยว่า นี่แหละคือกุญแจดอกสำคัญที่สุด ในการทำความเข้าใจเรื่องนี้เลย นี่คือหนึ่งในโองการที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นหลักๆ เลย อยากให้ลองสังเกตคำภาษาอาหรับที่เขาใช้ในประโยคนี้ให้ดีๆ นะครับ คำว่าบิซาตอที่เห็นเนี่ยนะครับ ความหมายของมันแบบตรงตัวเลยก็คือ สิ่งที่ถูกแผ่ออกไปให้แบนราบ เหมือนพรม เหมือนเสื่อที่เราใช้กันนั่นแหละครับ เป็นการใช้คำที่เห็นภาพชัดเจนมากๆ ดังนั้นประเด็นหลักที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นเลยก็คือ การเลือกใช้คำศัพท์เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นพรมก็ดี ที่นอนก็ดี หรือสิ่งที่ถูกแผ่ออกไปก็ตาม ทุกคำล้วนสื่อไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ คือภาพของพื้นผิวที่แบนและกว้างใหญ่ไพศาลไม่ใช่ทรงกลมเลยแม้แต่น้อย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากหลักฐานทางภาษาในคัมภีร์แล้วเนี่ย แหล่งข้อมูลยังชี้ให้เห็นอีกว่า แนวคิดโลกแบนมันยังสอดคล้องกับหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันหรือพิธีกรรมต่างๆ รวมถึงวจนะของศาสดา หรือที่เรียกว่าหะดีษอีกด้วยครับ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องที่เราปฏิบัติกันจริง ๆ แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นเลยว่า พิธีกรรมอย่างการถือศีลอดเนี่ย มันดูสมเหตุสมผลมากบนโลกแบน แต่พอเป็นโลกกลมปุ๊บ มันจะเกิดปัญหาเรื่องเวลากับคนที่อยู่ใกล้ขั้วโลกทันทีเลย หรืออย่างการกำหนดทิศละหมาด หรือกิบลัตเนี่ยนะครับ บนโลกแบนมันก็แค่หันหน้าไปตรงๆ ง่าย ๆ เลย แต่บนโลกกลม โอ้โห มันต้องคำนวณกันซับซ้อนมาก
แล้วก็ยังมีหลักฐานจากหะดีษอื่น ๆ อีกนะครับ ที่แหล่งข้อมูลเขายกมาสนับสนุนแนวคิดนี้ เช่น การระบุแบบเจาะจงเลยว่าดวงอาทิตย์ตกที่ไหน ตกในบ่อโคลนดำ หรือการพูดถึงปลายสุดของโลกทางทิศตะวันออกและตะวันตก หรือแม้แต่แนวคิดเรื่องการเสด็จลงมาของพระเจ้าในยามค่ำคืน ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ดูจะเข้ากันได้ดีกับแบบจำลองโลกแบนมากกว่าโลกกลมครับ
มุมมองเนี้ยเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องรูปทรงของโลกอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังขยายไปถึงภาพของจักรวาลทั้งใบเลย ที่เรียกว่าแบบจำลอง firmament ซึ่งก็คือความเชื่อที่ว่าท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นเหมือนโดมแข็งๆที่ครอบโลกของเราเอาไว้อีกที
และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองดูคำอธิบายจากตัฟซีรหรือคัมภีร์อธิบายกุรอานที่มีชื่อเสียงมากๆเล่มนี้ เขาอธิบายโองการนี้ไว้ชัดเจนเลยว่า ชั้นฟ้าเนี่ยทำหน้าที่เหมือนหลังคาที่ปกคลุมแผ่นดินไว้ เหมือนโดมที่อยู่ข้างบนเรานี่แหละครับ
คือแหล่งข้อมูลเขาอธิบายโครงสร้างจักรวาลตามความเข้าใจแบบดั้งเดิมว่า มันเป็นชั้นๆซ้อนกันอยู่ครับ มีแผ่นดิน 7 ชั้นซ้อนกันลงไป แล้วก็มีชั้นฟ้าอีก 7 ชั้น เป็นโดมซ้อนกันขึ้นไป ซึ่งโครงสร้างทางเรขาคณิตแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อฐานของมันต้องแบนราบเท่านั้นค่ะ
แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือแหล่งข้อมูลเขาอ้างว่า ความเชื่อเรื่องโลกแบนเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ความเข้าใจของคนทั่วไปนะ แต่มันเป็นสิ่งที่นักวิชาการอิสลามระดับคลาสสิก ที่มีชื่อเสียงมากๆ หลายท่านยึดถือด้วย 40 กว่าท่านเลยนะครับ แหล่งข้อมูลรวบรวมรายชื่อนักวิชาการที่เชื่อในแนวคิดโลกแบนไว้กว่า 40 ท่าน ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมาก แล้วก็แสดงให้เห็นเลยว่า แนวคิดนี้มันแพร่หลายในหมู่นักปราชญ์ยุคก่อนจริง ๆ ก็มีตัวอย่างนักวิชาการชื่อดังที่ถูกอ้างถึงในแหล่งข้อมูลนะครับ อย่างเช่น อิหม่ามอิบนุยารีรอัตตบารี อิหม่ามอัลกุรุตุบี ซึ่งชื่อเหล่านี้แสดงให้เห็นเลยว่าความเชื่อเรื่องโลกแบนเนี่ย มันมีรากฐานที่ลึกซึ้งมากๆ ในหมู่นักวิชาการยุคคลาสสิกเลยครับ โอเค ทีนี้หลายคนอาจจะกำลังคิดว่า อ้าว แล้วที่เคยได้ยินมาว่าอัลกุรอานพูดถึงโลกกลมล่ะ ประเด็นนี้แหล่งข้อมูลเขาก็พูดถึงเหมือนกันครับ เขาอธิบายว่าเรื่องพวกนี้มันคือการตีความใหม่ในยุคหลัง นี่คือข้อโต้แย้งยอดฮิตในปัจจุบันเลยครับ คือการหยิบยกคำว่า ยุกาวิรุ ที่มักจะถูกแปลว่า ทรงให้คาบเกี่ยว หรือทรงให้พันรอบ มาเป็นหลักฐานว่าโลกต้องกลม
แต่แหล่งข้อมูลเขาก็โต้กลับมาในเชิงภาษาศาสตร์นะครับว่าคำว่าพันเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องพันรอบของกลมๆเสมอไปนี่นา เหมือนเราพันผ้าโพกหัว มันก็ไม่ได้แปลว่าหัวเราต้องกลมดิก จริงไหมครับ
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่เจอบ่อยมาก คือคำว่าดะฮะฮาที่ในยุคปัจจุบันมักจะถูกตีความว่าหมายถึงรูปทรงไข่ ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับรูปทรงของโลกที่เป็นทรงรีนิดๆพอดี แต่แหล่งข้อมูลก็ยืนยันหนักแน่นเลยนะคะว่า นี่คือการให้ความหมายใหม่กับคำศัพท์ในยุคหลังโดยสิ้นเชิง เขาชี้เลยว่า ความหมายดั้งเดิมแท้ๆที่นักวิชาการคลาสสิกเขายอมรับกันมาตลอดเนี่ยคำว่าดาฮาหามันแปลว่า แผ่ออกไป หรือทำให้แบนราบ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแบบจำลองโลกแบนเป๊ะๆเลย
แล้วตกลงเราจะทำความเข้าใจเรื่องที่มันต่างกันสุดขั้วแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะครับ
บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ตามที่แหล่งข้อมูลเขานำเสนอมาเลยก็คือ นี่เป็นเรื่องของวิวัฒนาการในการตีความครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองต่อความรู้จากโลกภายนอกที่เข้ามาใหม่ พูดให้ชัดๆเลยก็คือ แหล่งข้อมูลสรุปว่า ความเชื่อดั้งเดิมจริง ๆ แล้วคือโลกแบน และการตีความใหม่ๆ นี่แหละครับ คือความพยายามในยุคหลังเพื่อที่จะปรับความเชื่อให้เข้ากับวิทยาศาสตร์
สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นะครับว่า เมื่อองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เนี่ย ตัวบทคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์ควรจะถูกตีความใหม่ เพื่อให้มันสอดคล้องตามไปด้วยหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่ท้าทายความคิดของเราทุกคนจริง ๆ ครับ